สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวลเกิดนะครับหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับผมวันนี้ก็จะมาโปรโมทนะครับผมกับประเทศของผมเองนะครับ GTA นั่นเอง นะครับผม FiveM นะฮะวันนี้ผมมาโปรโมทประเทศนะครับ4 King Fantasy นะครับผมที่ผมกับน้องๆได้ทำกันนะครับตอนนี้ฐานผู้เล่นก็อยู่ที่ประมาณ80นะครับก็คือวันนี้เป็นวันที่3นะครับในการเปิดเซิร์ฟนะครับผมก็เดี๋ยวจะเข้าไป test ระบบให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลยครับโอเคครับผมก็ตอนนี้เข้ามาในสู่หน้าเกมแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือตัวผมเองนะฮะก็คือใน IC ผมจะชื่อว่าเฮียตีนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ผมอยู่ช่างบูรณพลนะครับผมก็เป็นช่างเป็นบูนั่นเองนะครับก็ใส่ shop ก็จะมีแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้ปวช1ปวช2ปวช3นี่ต้องไปกดหนังสือนะครับกดหนังสือก็จะเป็นประมาณนี้ครับกดตัว E ตรงนี้นะครับผมนี่ที่พนักงานนี้นะครับแล้วก็จะกดแบบนี้แปะ แล้วก็แปะแปะ แปะนะครับก็จะได้หนังสือมาแบบนี้นะครับนี่เลยหนังสือแบบนี้นะครับก็กดไปอีกนะครับกดจนกว่า เราจะได้ปวส2นะครับนะฮะแล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรนะครับผมก็คือมาดูตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ ตรง ของโต๊ะคราฟนะครับผมมันจะระบุนะครับเป็นชั้นของนักเรียนนะครับผมก็ถ้าอย่างปวอันนี้มันจะเขียนเลยช่างกลบุรณพลนะครับปวส1ปวช1นะครับผมปวช1จะตีไอค้อนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปวช2ตีประแจนะครับปวช3ตีขวานนะครับปวช4ปวส1ตีไม้เบสนะครับปวส2ตีปากฉลามนะครับผมนะก็ตอนนี้คนในประเทศนะครับตีอาวุธกันติดเยอะมากส่วนตัวผมเองผมตีติด2อย่างนะครับก็จะเป็นไม้เบสกับปากฉลามนะครับไม้เบสตีไป3ทีปากฉลามตี2ทีไม้เบสโอกาสติดคือ 10% มาปากฉลามตีติด 5% แต่ผมถือว่าผมโชคดีมากๆนะครับที่ตีติดนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เวลาใส่ shop ก็จะมีรุ่นพี่ปี1กับปี2นะครับปี1ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะในการเปลี่ยนชุดนี่ ปี1นะครับนี่ บุรณพลนะครับผมนี่ประมาณนี้บูนะครับผมปี2ก็จะประมาณนี้ครับ ปี2ประมาณนี้เมื่อกี้มันใส่ซ้ำกัน ปี 2 ก็จะมีความเท่ขึ้นนะครับผมนี่ปี 2นะครับผมก็จะมีปีกสีขาวตรงนี้นะครับเป็นรุ่นพี่นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราดูอันนี้หมดแล้วเดี๋ยวเราพาไปจุดที่เริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะได้สุ่มโรงเรียนเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
A few moments later.
โอเคครับก็จุดแรกนะครับที่เราเกิดเราจะเกิดกันจุดนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เดินมากด G นะครับที่ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะทำการสุ่มโรงเรียนให้เรานะครับแต่อันนี้คือผมสุ่มโรงเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนแรกอะอยู่ชื่นแล้วก็ย้ายการย้ายนะครับผมจ่าย50 บาทนะครับในการย้ายสถาบันนะครับผมหรือวิไลนะครับก็คือกันเวลาคนเข้ามาแล้วย้ายมั่วนะครับแล้วก็ย้ายกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยนายกเขาเหนื่อยนะครับผมก็ใครจะย้ายนะครับผม50 บาทนะก็ประมาณนั้นเนาะก็ถือว่าไม่ได้แพงนะครับผมก็คือเนี่ยครับมากดสุ่มตรงนี้นะครับกด G นะครับอันนี้คือกาลาดกลางนะนี่นะครับตรงนี้เลยกาลาดกลางตรงนี้นะครับก็จะมีที่พาวรถมีที่ซ่อมรถมีหลายๆหลายๆอย่างนะครับผมรถเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมต่อไปก็จะเป็นรถนะครับเริ่มต้นนะครับผมก็จะมีรถประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีรถอันนี้เขาเรียกว่าอะไรมินิคูเปอร์เหรอไม่รู้เหมือนกันว่ะรถหาเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องนะก็รถจะประมาณนี้นะครับวิ่งกันอยู่ประมาณ106 107นะครับส่วนคันนี้คันเทาๆนี่ก็เป็นมรดกพ่อแม่นี่ก็วิ่งประมาณ108นะครับผมก็ถือว่าแรงกว่านะครับใครเข้ามานะครับผมถ้าเปิดได้รถคันนี้นะครับโชคดีนะแต่ถ้าได้คันนี้ก็คือมึงซวยอ่ะมึงต้องไปทำบุญแล้วแหละน้อง <laughs> นะครับผมนะนี่เวลาเก็บรถก็จะมีแบบโลโก้บอกนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมไปขับรถให้ดูแล้วกันเนาะเฮ้ยไอแปดมาจากไหนวะเฮ้ยไอแปดจริงปะเนี่ยไอแปดจริงว่ะ ฮัลโหล
นั่นนะพี่โค้ชยืนอยู่อะ
นายกยืนอยู่ก็จะประมาณนี้เนาะก็ในเรื่องของกฎประเทศก็ไปอ่านกันดูนะครับผมเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะใครที่ชินกับ 4 King ที่อื่นมาปรับตัวที่นี่นะครับผมมาปรับความชินที่นี่นะเพราะว่าที่นี่บางอย่างไม่เหมือนที่อื่นนะเพราะฉะนั้นอ้างที่อื่นมาไม่ได้นะครับเพราะที่นี่คือ 4 King Fantasy นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนแบบประชาชื่นนะครับผมก็จะประมาณนี้อยู่ตรงนี้นะครับกาลาดแลนเขียวนะครับผมนะก็ตีกับบูนี่ตีกับบูเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับก็ อันนี้ประชาชื่นนะครับก็ไม่ต้องพาดูหรอกน้องๆมาดูกันเอาเองเลยมันมีอยู่4โรงเรียนมีอินประชาชื่นบูแล้วก็กนกสีแดงบูสีน้ำเงินชื่นสีดำแล้วก็อินสีเทานะครับผมใน ระบบการฟาร์มก็จะมีมากมายหลายรูปแบบแต่ที่เน้นๆกันส่วนมากจะไปอยู่ที่เหมืองเพราะว่าเหมืองใช้ตีอาวุธนะครับประมาณนั้นมีเหมืองกับมีสมุดที่จะต้องกดนะครับแค่นั้นนะครับผมนะแค่นั้นจริงๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนความมันเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมนะครับผมไปเล่นให้ดูแล้วนะครับผมความมันไปเจอเลยครับ บูมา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 
บูขึ้นมาแล้วบูขึ้นมาแล้ว
ใจอิงกาเปล่า ใจหรือใจปลาซิวฮัลโหลหนุ่มใจหรือใจปลาซิว
ปลาซิวปะล่ะ
ใจหรือใจปลาซิว
ต่อยกูทำไมอ่ะเชื่อใครอ่ะ
ไปสอง ไปสาม
มาดิ รู้จักเจิด
เฮ้ยตีกันเองเที่ยน่ะ
เจิด มาดิมาดิรู้จักเจิดไหมรู้จักเจิด
เจอเหรอพี่เจอเหรอพี่เจอเหรอ
เดินไว้เจอไว้หนุ่มๆเดิน ไปบวกดิไปบวกดิรอไล่แน่ไปบวกเลย
ทำไรทำไรทำไร
ประชา
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
ชื่น
คนทีละคนทีละ ปัง ปัง ไป ไปสามไปสี่ ไป
เขาเรียงกันอยู่ไอสัตว์เขาเรียงกันอยู่เขาเรียงกัน
ไป ดีไว้ตัดไว้ ตัดดิ ตัดดิ เป้งเรียบร้อย เป้ง
เป้ง
เอาหมดไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยขอโทษทีเพื่อน มาดิสัตว์ มาดิสัตว์สวนดิ สวนดินี่ไงสวนดิ เรียบร้อยนี่ไงสัตว์ฮะ
เรียบร้อยไปควาย
จับไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
ครับบอกแล้วไง
เป้ง เป็นเหี้ยอะไรเป้ง ตัดดิตัดดิ ตัดดิมัดไอ้เหี้ย โอ้ เป้ง เป้ง ทีเดียวตาย เป้ง เป้ง ไป ตายแน่นอนเป้ง เป้ง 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 เป้ง
เพื่อนมึงมีเนมอ่ะ
โนเนมโนเนม
เป้ง
ไม่มีไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้ล่วงหมดอ่ะ
ไอพวกสาบที่มันเหลือหนึ่งตัวพี่
เอ้ยคนเดินทีละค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 น
กินสาบกูเป็นกินสาบอ่ะ กินสาบกินลาบ
ไอ้โล้นนี่เล่นไอ้โล้น
กูหิวลาบกูหิวลาบอ่ะ
อุ้มมันอุ้มมันตามอุ้มมันรวม ถ่ายรูปไหมให้ถ่ายรูปให้ไหม
ใครวะ รู้จักคนโตเปล่า นี่ไง
ตรงนี้เนี่ยแถวร้านแต่งรถอะพี่ ร้านแต่งรถอะ
ลอมโพลิโต้อะ
ร้านแต่งสีรถอะ แถวตลาด
ลอมโพลิโต้วันนุ่ม
เนี่ยมาก่อนเนี่ย ยังอยู่ไหมเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันฮัลโหล
ไป
เนี่ยตรงนี้
ได้แค่นี้เหรอวะ
ไปเลยไปเลยไปเลยข้างในข้างใน เอาเร็ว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 
ถ้ามึงต้องการกูสนองให้
เฮียเอาไหนต่อเฮียเอาไหนต่อ
ดี
นี่ไง เลยนั่งเรียน
เฮียเอาไหนต่อเฮีย
กูโดนอยู่เนี่ยตาย
นั่งเรียนเหรอพี่
ตายแน่เนี่ย ตายแน่ไม่ต้องห่วง ตายแน่นอนอ่ะ วันนี้เอาวันนี้เอาวันนี้สวย วันนี้ตัดได้สวย ตายตายแน่นอนเรียบร้อยไอ้เหี้ย เฮ้ยสมองพวกมึงเก่งจริงนะเว้ยไอ้เหี้ย
ค่อยๆตัด
แต่ว่าฝีมือแม่งไม่ได้จริงว่ะไอ้สัตว์
ค่อยๆตัดทีละตัวทีละตัวพอค่อยๆตัด
ไปดิ ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลไอ้เหี้ย
ชีวิตวนลูปที่โรงพยาบาลอ่ะ
เฮียที่สอง
ชีวิตวนลูปจริงๆพวกมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแผนการมันดีนะไอ้สัตว์แผนการดีมากกูบอกเลยกูชมเลยไอ้เหี้ยสมองพวกมึงแม่งเพชรจริง ฝีมือยังไม่ได้ว่ะ
สมองเพชรแต่เราไม่คมอ่ะตัวที
มาโบสมาโบสมาเอา ไอ้สองโรงเรียนรวมกันเลยเหรอยังไงวะ เอาดิเอาดิเอาดิ ตัดเลยดิสวย ตายหนึ่ง ตายสอง
โทษครับเฮียโทษครับ
จะตายแล้วไม้อะ ตาย บอกแล้วตายสาม ตายสี่หมด
ครับครับ
มันสวย มันดิ มาเรียกมา
โอ้โหนี่อ่ะ
ตายแน่
ไม้
กูจะตายแล้วตัดมันหน่อยดิ สวย ตีอยู่ ตีอยู่ตายเฮีย มีแค่นี้เหรอวะฮะฮัลโหล สัตว์
เยอะก็ไม่รู้จะเก่ง
ไอ้เฮียเอ้ยนับดูดิกี่โตอ่ะต่อกี่โตอ่ะแค่นั้นแน่ เฮ้ย
เฮ้ยลูกม้าก่อนดิ
เฮ้ยเฮีย
โง่ไอ้ควายตีเพื่อนตัวเองโง่จัดเลยมึงอ่ะเล่นไม้อย่างโง่ไอ้เหี้ย ไปเล่นมาใหม่นะมึงอ่ะ
ได้ เจอกู
คนเดียวเลย
เฮีย
บอกแล้วกระดกมันแบบมาหลายเถื่อนะมาหลายเถื่อเด้อ
รู้จักว่า VR Family อ่ะไอ้เหี้ย
วาวแม่งก่อนกูไม่คิดเลยกูจะตาย
เหี้ยมึงคิดกูดิ
ตายไอ้เหี้ยไอ้เยอะว่ะ
ไปเพื่อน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 
ไปเอาเลยไม้ไป
ไม้แตก
แล้วไม้กูไปถีบเขาเชย
วาวเองไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย
กูล่าเอาตาโล่เอาตาโล่
ได้
โอ้เรื่องเหลือ78อยู่เลย
ฝากเนื้อฝากด้วยนะครับ
กนกไม่ได้มาคนเดียวนะครับบอกไว้ก่อนอ่ะ
ประธาน
สวัสดีพี่โตซีฟูครับ
มันมีที่ชุบปะวะมันมีที่ชุบปะวะโหน่าจะมีที่ชุบชุบเพื่อนวะ
เฮ้ยมึงไม่ลงรถวะไอ้นี่กูจะล็อกรถยังไงเนี่ย
ลงแล้วลงแล้วล็อกดิมึงล็อกดิไอ้โง่ล็อก
กูตายกูตายตาย
มาดิ
ตายหนึ่ง
พี่อย่าหัวหรือสาลายวะไอ้สัตว์มึงทำที่อะไร
ไอ้ตาย
เอาไอ้ควายมึงใส่กูจะมีเหี้ยอะไรเนี่ย
ตาย
จะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเหลือสอง
เอง ต่อยกูจะเหี้ยอะไรเนี่ยกูงงนะนี่
สวยน้องสวยสวยพี่เองน้องตายอุ้ยมึงต่อยกูเพื่อตายอุ้ยมึงต่อยกูเพื่อ
โห
อพอลโล
มึงส่วนพี่กูดิมึงส่วนพี่กูมึงส่วนพี่กู
ก็น่าจะได้เห็นความมันแล้วนะครับผมยังไงพี่ฝากน้องๆด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่น FiveM หัดเล่นนะครับผมก็ประเทศนี้ถ้าทำผิดกฎบางอย่างและบางอย่างนะก็อาจจะอารมณ์อร่วยกันได้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นเลยเนี่ยกลัวว่าจะไปทำผิดกฎประเทศอื่นเนี่ยลองมาศึกษาประเทศนี้ก่อนก็ได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับไม่เติมก็เทพได้นะครับผมแต่ถ้าใครเติมก็ขอบคุณมากๆนะครับประเทศจะได้ไปต่อได้ยาวๆนะครับผมก็ตอนนี้ทำคริปโตด้วย <laughs> ฝากนะ สอง ID นี้ก็30,000นะครับผมนะก็เพิ่งลงหัดลงทุนนะก็ถ้าว่ามันไปรอดได้ก็น่าจะหลักแสนนะครับรอบหน้านะครับผมโอเคยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับประเทศ 4 King Fantasy นะครับผมเดี๋ยวลิงก์ Discord จะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ยินดีต้อนรับนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนเติม donate กาชาเยอะๆนะครับผมครับบ๊ายบายฝากไว้ด้วยครับบูเว้ย
เนี่ยกระดกเว้ยมาแล้ว
เจอกันกระตักกล้องอยู่กระหนกไอ้เหี้ย